ในโลกปัจจุบันนี้ มีการแข่งขัน และขัดแย้งกันไปทั่ว ก่อให้เกิดความวุ่นวายมากมาย เมื่อมีการแพ้การชนะก็มีศัตรู จะเกิดความพ่ายแพ้ในการแข่งขัน ผู้พ่ายแพ้ก็ย่อมก่อเวร และหาทาง แก้กันไปแก้กันมา ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมกัน ทำให้การอยู่ร่วมกัน มีปัญหาขัดแย้งมาทุกยุคทุกสมัย แต่ถ้าต่างฝ่ายต่างถ้อยทีถ้อยอาศัย ความวุ่นวายทั้งหลายในโลกนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น หากรู้จักการให้อภัยกัน มีจิตเมตตาปรารถนาดีต่อกัน ก็จะมีแต่ความสุขความสบายใจ ลองสังเกตดูใจของเรา หากเรามีจิตเมตตาเปลี่ยนไปด้วยอภัยทานแล้ว สภาวะใจของเราจะนุ่มนวล โปร่งเบาสบาย จะไม่รู้สึกอึดอัด หรือเป็นทุกข์ใจอะไร ความทุกข์ที่คนอื่นมองเห็นเท่าภูเขา แต่สำหรับเราแล้วเป็นเพียงความว่างเปล่า เพราะสุขหรือทุกข์นั้น อยู่ที่ใจของเราเองนะจ๊ะ มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏในปัณฑรกะนาคชาดกความว่า ภัยเกิดจากตนเอง ย่อมตามถึงบุคคลผู้ไร้ปัญญา พูดพล่อยๆไม่ปิดบังความลับ ขาดความระมัดระวัง ขาดการพินิจพิจารณา เหมือนครุฑ ตามถึงปัณฑรกะนาคราช นรชนใด ยินดีบอกมนต์ลับที่ตนควรจะรักษาแก่คนชั่ว เพราะความหลง ภัยย่อมถึงนรชนนั้น ผู้แพร่งพรายมนต์แล้ว เหมือนครุฑตามถึงปัณฑรกะ นาคราชฉะนั้น กลยุทธ์ในการเอาชนะ ฝ่ายตรงข้าม ที่นิยมใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ประการหนึ่งก็คือ การโจรกรรมข้อมูล โดยมีทั้งสายลับและสายสืบ ไปหาข้อมูล และล้วงความลับจากฝ่ายตรงข้าม ว่ามีจุดบอดจุดอ่อนและจุดแข็งตรงไหน เพื่อจะหาช่องทางเอาชนะศัตรู เช่นการไปเป็นศัตรู ที่แฝงอยู่ในคราบมิตร ผูกสนิทชิดเชื้อกับฝ่ายตรงข้าม จนอีกฝ่ายหนึ่งตายใจถึงกับคายความลับให้ฝ่ายตรงข้ามจนหมดสิ้น เหมือนดังเรื่องราวของนักบวชชีเปลือย ที่ได้พยายาม ล้วงข้อมูลลับจากบรรดารกะนาคราช ซึ่งเมื่อวานนี้ หลวงพ่อได้เล่าถึงตอนที่ ครุฑ พยายามหาทางที่จะล้วงความลับ ของพวกนาคให้ได้ว่า ทำไม เวลาครุฑแหวกมหาสมุทรลงไปจับนาค แต่กลับถูกนาคฉุดลงสู่มหาสมุทร ทำให้น้ำท่วมตายมากมาย ครุฑได้ไปคอยอุปถากดูแลชีเปลือยคนหนึ่ง จนชีเปลือยเกิดความพอใจมาก เมื่อครุฑขอร้องให้ช่วยหาความลับของพวกนาคให้ จึงรับปากว่าจะช่วย เนื่องจากชีเปลือยเป็นผู้ทุศีล ได้เกลี้ยกล่อมเพื่อหลอกความลับนี้ จากบรรดารกะนาคราช ซึ่งขึ้นมาไหว้ตัวเองอยู่เป็นประจำ ได้แซงให้คำมั่นสัญญาว่า หากรู้ความลับแล้วจะไม่บอกให้ใครรู้เด็ดขาด ปัณฑารกะนาคราช หลงเชื่อ อย่างสนิทใจ นึกว่าชีเปลือยเป็นนักบวชผู้ทรงศีล คงไม่พูดมุสา จึงบอกว่า ท่านนักบวช อันที่จริงพวกผมไม่ได้มีฤทธิ์มากไปกว่าพญาครุฑ เพียงแต่ว่าพวกกับผมได้กลืนก้อนหินใหญ่เอาไว้ ทำตัวให้หนักนอนอยู่ แต่เวลาที่พวกครุฑมาก็ยื่นหน้าออก แยกเขี้ยว คอยจะขบกัดครุฑ พอพวกครุฑมาถึงก็จับศีรษะของพวกกับผมไว้ พอมันพยายามจะฉุดขึ้น พวกผมซึ่งเป็นเหมือนภาระอันหนักอึ้ง พญาครุฑจึงนำขึ้นจากน้ำไม่ได้ น้ำก็จะท่วมครุฑ พวกครุฑถูกฉุดกระชากลงไปในน้ำ และจมน้ำตายในที่สุด นี่แหละคือสาเหตุ ที่ทำให้พวกครุฑพินาศไปเป็นจำนวนมาก อันที่จริงหากครุฑฉลาดมันจะจับพวกกับผม จะต้องจับที่ขนดหาง ทำให้พวกกับผมมีศีรษะ ห้อยลงข้างล่าง ให้สำลอกเอาก้อนหินออกมาทำให้ตัวเบา จึงจะสามารถจับพวกกระผมได้ เมื่อพญานาคบอกเหตุอันเร้นลับนี้ ให้ชีเปลือยผู้ทุศีลฟังแล้ว ก็ให้คำสาบานกับนาคว่า จะรักษาความลับนี้ยิ่งชีวิต ขอให้นาคสบายใจได้ ครั้นพญานาค ลากลับไปแล้ว ชีเปลือยก็ได้บอกความลับของนาค ให้ครุฑฟังอย่างละเอียด พญาครุฑได้ฟังแล้ว ก็รู้สึกสลดสังเวชใจ แทนหมู่ญาติของพวกนาค ที่จะต้องพินาศ ธรรมดาลู่ทางที่จะทำให้ หมู่ญาติมิตรต้องพินาศไม่ควรจะบอกแก่คนอื่นเลย ถึงคราวที่เราจะจัดการกับพวกนาค ผู้เลื้อยไปด้วยอกได้แล้ว วันนี้เราจะต้องทำลมใหญ่ ให้พวกนาคได้รู้กำลังของพญาครุฑ แล้วจับบรรดารกะนาคราชตัวนี้แหละก่อนนาคตัวอื่น พญาครุฑก็ได้กระพือปีก ทำลมใหญ่ให้เกิดขึ้น แล้วจับบรรดารกะนาคราชทางกำหนดหาง ทำให้มีศีรษะห้อยลง สะบัดไปมา ทำให้สำรอกอาหาร และก้อนหินที่กลืนเข้าไป และโผบินเข้าไปในอากาศ บรรดารกะนาคราช รู้ว่าตนเองเพลียงพล้ำต่อพญาครุฑเสียแล้ว เมื่อต้องห้อยศีรษะลง ก็รำพึงรำพันว่า เรานำทุกข์มาให้แก่ตัวเองแท้ๆภัยเกิดจากปากของเรา ผู้ไร้ปัญญาผู้ไปปล่อย ไม่ปิดบังความลับ ขาดความระมัดระวัง ว่าแล้วก็ตำหนิติเตียนตัวเองต่างๆนานา พญาครุฑตำหนิพญานาคราชว่า ท่านบอกความลับของตนแก่ชีเปลือยแล้ว ทำไมจึงมัวปริเทวนาการอยู่เล่า บรรดาสัตว์ทั้งสามอย่างพวกคือสมณะ ครุฑและนาค ใครหนอควรจะได้รับคำติเตียนในโลกนี้ อันที่จริงตัวท่านนั่นแหละ ควรจะได้รับคำติเตียนมากที่สุด ท่านลองพิจารณาดูเองเถิด ท่านถูกครุฑจับเพราะเหตุอะไร พญาครุฑได้ให้ข้อคิดพญานาคว่า บุคคลไม่ควรเปิดเผยความลับ ควรรักษาความลับนั้นไว้ เมื่อรักษาขุมทรัพย์ ความลับที่บุคคลอื่นรู้เข้าแล้ว ทำให้แพร่งพรายออกไปไม่ดีเลย บุคคลใดให้ผู้ไม่มีความคิด ล่วงรู้ความลับ ถึงแม้เขาจะเป็นคนรับใช้ของตน ก็จำต้องอดกลั้นไว้ คนมีประมาณเท่าใด รู้ความลับที่ปรึกษากันของบุรุษ คนประมาณเท่านั้น ย่อมขู่ให้บุรุษนั้นหวาดกลัวได้ ฉะนั้นจะไม่ควรขยายความลับนั้นออกไป เมื่อพญาครุฑกล่าวทำให้ฟังอย่างนี้แล้ว ปัณฑารกานาคราช ได้ยอมรับในธรรมภาษิต ที่ได้ฟังนั้น ขณะเดียวกันก็สงสัยว่า กระทำวิยะอเจลกะ เป็นสมณะแท้หรือสมณะเทียม จึงถามพญาครุฑว่า ดูก่อนพญาครุฑ บุคคลผู้ละสิ่งที่ยึดถือทั้งปวง ว่าเป็นของเรา แล้วมาประพฤติตนเป็นนักบวช มีการกระทำอย่างไร มีศีลอย่างไร ประพฤติพรตอย่างไร จึงจะชื่อว่าเป็นสมณะ สมณะนั้นมีการทำอย่างไร จึงจะเข้าถึงดินแดนสวรรค์ พญาครุฑกลับกล่าวตอบว่า บุคคลผู้ละสิ่งที่ยึดถือทั้งปวงว่า เป็นของเรา แล้วมาประพฤติตนเป็นนักบวช ต้องประกอบด้วยความละอาย การฝึกฝนตนเอง ความอดทนอดกลั้น ไม่โกรธง่าย ละวาจาส่อเสียด จึงจะชื่อว่าเป็นสมณะ สมณะนั้นมีการกระทำอย่างนี้ จึงจะเข้าถึงดินแดนสวรรค์ ส่วนกระทำพิยะอเจลกะนั้นเป็นคนทุศีล เป็นคนลวงโลก ปัณฑารกานาคราช หรือว่าพญาครุฑตนนี้เป็นผู้มีคุณธรรม ไม่ได้มีใจเหี้ยมโหดเสียเลยทีเดียว จึงอ้อนวอนขอชีวิตว่า ข้าแต่พญาครุฑ ขอท่านจงปรากฏกับข้าพเจ้าเหมือนมารดา ที่รักลูกน้อยในอุทรเถิด เพราะท่านเป็นบัณฑิตมากด้วยคุณธรรม ฝ่ายครุฑก็เกิดจิตเมตตาบอกว่า ครั้งนี้จะยอมยกโทษให้ วันแล้วก็โผลงจับที่แผ่นดิน แล้วปล่อยพญานาคไป พร้อมกับกล่าวให้พญานาคสบายใจว่า วันนี้ ท่านรอดพ้นจากภัยทั้งปวงแล้ว จงเป็นผู้อันเราคุ้มครองแล้ว ทั้งทางบกและทางน้ำเถิด หมอผู้ฉลาดเป็นที่พึ่งของคนไข้ ห้วงน้ำมันเย็น เป็นที่พึ่งของคนหิวกระหาย สถานที่พักเป็นที่พึ่งของคนเดินทางฉันใด เราก็จะเป็นที่พึ่งของท่านฉันนั้นเหมือนกัน พญานาค ครั้นลอดพ้นจากอุ้งเล็บของพญาครุฑแล้ว ก็ดำดินลงไปสู่นาคพิภพ ฝ่ายพญาครุฑ ก็กลับไปยังสุบรรณพิภพ แม้ว่าครั้งนี้จะไม่ได้กินเหยื่อ แต่ครุฑก็ได้นำความลับนี้ไปบอกให้กับหมู่ญาติของตนได้ทราบ เพื่อความสวัสดีของหมู่ญาติ ตั้งแต่นั้นมาพวกครุฑ จึงจับนาคได้อย่างสบาย อีกทั้งพวกนาค ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ นี่ก็เป็นเพราะการไม่รักษาความลับของตนนั่นเอง เราจะเห็นได้ว่า โทษของการบอกความลับกับศัตรูนั้น เป็นมหันตภัยใหญ่หลวง ที่จะนำมาซึ่งความพินาศ และความตาย ดังนั้น เราต้องตระหนักอยู่เสมอว่า ก่อนจะพูดจาอะไรกับใคร ต้องใคร่ครวญให้ดีเสียก่อน อย่าให้เดือดร้อนในภายหลัง เราต้องสำรวมระวัง เรื่องการพูดจาให้ดี เรื่องไหนควรพูด เรื่องไหนไม่ควรพูด เรื่องไหนควรเก็บไว้เป็นความลับ ต้องแยกแยะให้ออก ใคร่ครวญให้ดี ก่อนจะพูดจาทุกครั้ง แล้วการดำเนินชีวิตของเรา ทั้งทางโลกและทางธรรมจะได้เจริญก้าวหน้า ไปถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพกันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบกับความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องมันเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกัน เหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต